สวัสดีครับ อยู่กับผมบอสนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว iPad Air สี่ ครับ ว่าการใช้งานเกือบ สอง ปีที่ผมใช้มาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ เจอข้อเสียอะไรไหม หรือมีข้อดีอะไรที่อยากจะแชร์หรือเปล่า ก็ไปดูได้เลยครับ ก็มาพูดถึงเรื่องสเปคกันคร่าวๆก่อนนะครับ หน้าจอของเจ้าตัว iPad Air สี่ เนี่ยมีความกว้างอยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้วครับ เป็นจอ แอล ซี ดี Liquid Retina Display ครับ มีความละเอียดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ ล้านพิกเซลครับ แล้วก็อัตรา frame rate ของเขานะครับอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ครับ ขอบด้านข้างของเครื่องเขานะครับจะเป็นอลูมิเนียมครับ มีลำโพงให้ สอง ตัวครับ มีบนล่างเนี่ยครับ แล้วก็ซ้ายขวาครับ งงเหมือนกันนะครับว่ามันมี สอง ตัวยังไงใช่ไหมครับ แต่ผมคิดว่าคงเป็นดีไซน์ของเขาแหละครับ ความดังเนี่ยก็อาจจะสู้เจ้าตัว iPad Pro ไม่ได้ครับ เพราะตัวนั้นจะมีลำโพง สี่ ตัวครับ ชิปเซตด้านในของเขานะครับจะเป็นชิป Apple เอ สิบสี่ Bionic ครับ เป็นชิปตัวเดียวกับ iPhone สิบสอง ครับ แรมกับ ROM ของเขานะครับ แรมจะอยู่ที่ สี่ กิกครับ ส่วน ROM เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ความจุเยอะๆเนี่ยก็มันจะข้ามไปที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยครับ ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งเลยครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับการใช้งานหลักๆของผมเลยเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างครับ การใช้งานหลักๆของผมนะครับก็จะมีโซเชียลมีเดียครับ entertainment การดูหนังฟังเพลง แล้วก็การเล่นเกมครับ แต่ถ้าเรื่องเรียนเนี่ยผมก็จะเอาไว้เรียนผ่านซูมอะไรเงี้ยครับ ไม่ได้เอาไว้จดทำงานจริงจังครับ ก็บอกเลยครับว่าตอนที่ซื้อเนี่ยงบไม่พอซื้อปากกาจริงครับ เวลาผมอยากจะจดอะไรก็จะจดในมือถือแทนครับ ถ้าพูดถึงเรื่องแท็บเล็ตในการใช้เรียนนะครับ ผมคิดว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็จะนึกถึง iPad มาอันดับแรกแน่นอนครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าผมอยากได้แท็บเล็ตสักเครื่องหนึ่งที่เอาไว้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมครับ แล้วก็ใช้เรียนบ้างเล็กน้อยครับ ตอนนั้นเนี่ยผมมีตัวเลือกหลายตัวเลือกมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad สองพันยี่สิบ ตัวธรรมดาครับ แล้วก็ iPad mini ห้า ถ้าฝั่ง Android นะครับ ก็จะเป็น Galaxy Tab S ครับ ตอนที่ผมตัดสินใจว่านี่แหละจะเอา iPad Air สี่ นะครับ ตอนนั้นเนี่ย iPad Air สี่ มาแรงมากครับ ผมไปร้าน U-Store ครับ ก็คือหมดทุกครั้งเลยครับ ก็ต้องโทรสั่งจองเอาครับ เหตุผลที่ผมเลือก iPad Air สี่ มานะครับ ก็คือผมรู้สึกว่ามันเป็นรุ่นที่มีสเปคที่ไม่ขาดไม่เกินครับ พร้อมใช้งานได้ทุกๆอย่างเลยครับ แล้วก็ดีไซน์ของเขาออกมาแรกๆเนี่ยคล้ายๆกับ iPad Pro ครับ ซึ่งมันดูแบบน่าใช้มากครับ แล้วก็มีสแกนนิ้วอยู่ด้านบนครับ ก็ผมรู้สึกว่าช่วงโควิดเนี่ยการสแกนนิ้วมันสำคัญมากครับ เราจะได้ไม่ต้องถอดแมสแล้วก็สแกนใบหน้าแทนครับก็ผมจะเล่าเหตุการณ์ในการทำงานผ่านใน iPad สักเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ก็คือมีช่วงนึงเนี่ยผมติดโควิดครับ เป็นช่วงซีซั่นแรกๆเลย ก็ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลครับ ผมก็พก iPad ไปด้วยครับ เพราะตอนนั้นเป็นช่วงเปิดเทอมอยู่ ก็ต้องใช้เรียนออนไลน์อะไรเงี้ยครับ และทีนี้เนี่ยมันมีคลาสหนึ่งครับ อาจารย์เนี่ยเขาได้สั่งงานให้ทำครับ แล้วก็ให้ส่งภายในคลาสเลย ผมก็ใช้ iPad ตัวเนี้ยครับทำโดยที่แบบไม่มีปากกาเลยใช้มือจิ้มๆอย่างเดียว ก็คือผมทำผ่านแอป Canva ครับ ก็ตกแต่งอะไรเงี้ยครับ ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ก็จะแอบหงุดหงิดเวลาแบบเรา จิ้มไอ้ส่วนที่มันเล็กๆครับแล้วก็ต้องขยายแล้วก็จิ้มให้แบบเลื่อนตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยครับก็จะแอบหงุดหงิดนิดนึงเวลาทำงานครับเพราะมันจะแบบไม่ลื่นไหลเท่าปากกาครับก็ข้อเสียที่เจอนะครับในการใช้เรียนนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าหรือเป็นเรื่องที่คนอื่นเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับตอนที่เราเรียนผ่าน Zoom หรือผ่านแอปต่างๆที่ไว้ใช้เรียนนะครับตัวเครื่องเนี่ยครับค่อนข้างร้อนเลยครับแล้วก็แบตเนี่ยไหลมากๆเลยครับคลาสนึงเนี่ยผมเรียนประมาณสองชั่วโมงครึ่งใช่ไหมครับก่อนเรียนเนี่ยแบตผมอยู่ประมาณ เก้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่พอหลังเรียนไปแล้วเนี่ยสองชั่วโมงครึ่งครับแบตเหลือประมาณ สี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับก็ค่อนข้างไหลมากๆครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องโซเชียลมีเดียนะครับแอปหลักๆที่ผมจะใช้นะครับก็จะมี ไลน์ Facebook Instagram TikTok Twitter ครับก็ลื่นไหลเลยครับแต่น่าเสียดายครับที่จอของเขายังเป็น หกสิบเฮิร์ตซ์อยู่ครับถ้าคนที่ใช้จอมือถือ หกสิบเฮิร์ตซ์อยู่แล้วเนี่ยก็จะไม่ค่อยคิดอะไรมากครับแต่ถ้าคนที่ใช้มือถือจอมากกว่า หกสิบเฮิร์ตซ์ที่เป็น เก้าสิบเฮิร์ตซ์หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์เนี่ยก็จะแอบหงุดหงิดได้ครับเพราะมันจะไม่ชินตาครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมือถือหลายๆรุ่นนะครับก็จะเป็นจอ เก้าสิบเฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์กันหมดแล้วครับก็จะแอบหงุดหงิดได้ครับถ้าเรามาเล่นแท็บเล็ตที่จอ หกสิบเฮิร์ตซ์ครับส่วนเรื่อง Instagram กับ Shopee นะครับก็ตัวจอของเขาเนี่ยก็ยังเป็นเป็นจอเล็กๆอยู่ครับยังไม่เต็มจอครับปรับขยายได้ครับมันก็จะเหลือพื้นที่ซ้ายกับขวาครับ
ตอนนี้เหมือนแอป Instagram ของ iPad Air สี่ เหมือนจะมีปัญหาบั๊กนะครับ ก็คือ มันถ่ายวิดีโอไม่ได้ครับนี่ครับ ก็ นี่เห็นปะมันไม่มันไม่ยอมไป ได้แค่ถ่ายรูปอย่างเดียว ตัวมุมแมลงก็ไม่มีให้นะครับ ก็มีแค่สร้างกับ Layout ถ่ายวิดีโอนี่กดถ่ายอะไรไม่ได้เลย ได้แค่ถ่ายรูปอย่างเดียวนะครับ ซึ่งผมไปดู กลุ่ม iPad หรือในพันทิปเนี้ยเขาก็บอกว่าเป็นเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร ก็ต้องรออัปเดตครับ
ปัญหาที่เจอนะครับก็เจอบั๊กบ้างเล็กน้อยครับเช่นแป้นพิมพ์มันซ้อนกันบ้างครับแล้วก็ปุ่มไอตัวปรับภาษาครับมันไม่ขึ้นให้ครับเราต้องออกจากแอปก่อนแล้วก็ไปปรับภาษาที่หน้าจอหลักก่อนครับเราถึงจะใช้ภาษานั้นในแอปได้ครับแรมของเขานะครับให้มาที่สี่กิกครับส่วนตัวผมนะครับผมก็ไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องเวลาเราเข้าแอปแล้วก็มันโหลดฟีดใหม่นะครับแรมสี่กิกของ Apple เนี่ยผมคิดว่ามันเหลือๆเลยครับก็ใช้งานได้โอเคเลยครับส่วน ROM นะครับเขาให้มาอยู่ที่หกสิบสี่กิกครับส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโหลดแอปเยอะครับไม่ค่อยมีรูปหรือวิดีโอสักเท่าไหร่แต่ก็ใช้ไปเกือบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ได้ครับเหลือประมาณ สองถึงสาม กิกเองครับถ้าใครที่เป็นสายทำงานเก็บข้อมูลเยอะๆเก็บรูปภาพเก็บวิดีโอเยอะๆเนี่ยผมรู้สึกว่าไปใช้ สองร้อยห้าสิบหก กิกจะดีกว่าครับเราจะได้ไม่ต้องกังวลที่แบบต้องลบแอปตัวนั้นเพื่อให้เหลือกิกในการใช้งานเพิ่มครับหรือจะได้ไม่ต้องไปซื้อ iCloud เพิ่มครับถ้าใช้ตัว สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ยก็จะรู้สึกสบายใจกว่าครับ มาพูดถึงเรื่องการดูหนังฟังเพลงครับ จอของเขานะครับให้เป็นจอ แอล ซี ดี Liquid Retina Display นะครับ ก็ในการดูหนังเนี่ยผมบอกเลยว่าฟินมากๆครับ และลำโพงของเขาเนี่ยให้มา สอง ตัวนะครับ ก็คือบนกับล่างครับ เป็นระบบสเตอริโอครับ คือเวลาเราดูเนี่ยเสียงก็จะออกมาซ้ายกับขวาครับ เสียงดังฟังชัด แล้วก็เสียงกระหึ่มมากๆครับ ในเรื่องการฟังเพลงนะครับ ผมรู้สึกว่าเสียงที่ขับออกมาจากลำโพงเขาเนี่ยไม่แหลมเกินไปครับ แล้วก็มีเบสด้วย ฟังแล้วมีมิติมากๆครับ ส่วนข้อเสียที่เจอนะครับ ด้วยว่าจอของเขานะครับเป็นจอ แอล ซี ดี ครับ เวลาเราดูหนังในที่มืดเนี่ย มันก็จะมีแสงสีดำโผล่ออกมาครับ แล้วก็ไอแถบสีดำนะครับบนกับล่างเนี่ยครับ มันจะค่อนข้างที่จะใหญ่เลยครับ ถ้าใครเป็นคนที่ชอบดูหนังหรือเป็นคอหนังนะครับ ก็จะแอบรำคาญได้ครับ เวลาเราดูหนังเนี่ย ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ก็ผมก็จะเล่นเกมออนไลน์ทั่วๆไปเลยครับ อาร์ โอ วี แอล แอล พับจี Call of อะไรเงี้ยครับ ในส่วนของเกม อาร์ โอ วี กับ แอล แอล เนี่ยเกมแนว โมบา ครับ ถ้าใครที่ถนัดเล่นจอมือถือหรือเล่นจอเล็กๆครับ ก็ค่อนข้างที่จะต้องปรับตัวนิดนึงครับ ด้วยความว่าเวลาเราเล่นใน iPad เนี่ย ตัวละครเรากับตัว skill เนี่ยจะเล็กลงครับ เวลาเราจะใช้ skill หรือจะกดอะไรเนี่ยก็ต้องใช้นิ้วเพิ่ม หรืออาจจะต้องเอื้อมไปกดอะครับ ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงครับ แต่ตัว อาร์ โอ วี เนี่ยก็จะได้เปรียบอย่างหนึ่งครับ ก็คือมันสามารถปรับความกว้างของจอเกมได้ครับ แล้วก็จะเห็นขอบจอของเกมเนี่ยได้กว้างขึ้นครับ อาจจะเห็นฝั่งศัตรูที่แอบอยู่ตรงนั้นอยู่ อาจจะเห็นเพื่อนเราที่กำลังจะโดน gank แล้วก็สามารถไปช่วยเพื่อนได้ครับ ถ้าใครอยากเล่นใน iPad นะครับ ต้องปรับตัวนิดนึงครับ แต่ถ้าเล่นไปเรื่อยก็อาจจะชินได้ครับ ในส่วนของเกม เอฟ พี เอส นะครับ ก็คือเกมยิงกันนะครับ ผมก็ไป test เกม พับจี Call of มาครับ ก็บอกเลยว่ายิงมันเลยครับ เพราะเราเห็นตัวศัตรูได้ชัดเจนมากขึ้นครับ แล้วก็เราสามารถปรับแต่งการตั้งค่าของปุ่มได้สะดวกมากขึ้นครับ เพราะจอเขาใหญ่ครับ ถ้าใครเป็นสตรีมเมอร์ครับ อยากต้องการที่ได้แท็บเล็ตหรือ iPad สักเครื่องหนึ่งไว้ stream ครับ ผมบอกเลยว่า iPad ก็น่าสนใจระดับหนึ่งเลยครับ ในเรื่องของแบตนะครับ ด้วยความว่าแบต iPad ของผมเนี่ย ผมใช้มาเกือบๆสองปีได้แล้วครับ สุขภาพแบตที่ผมไปเช็คมาล่าสุดนะครับ ก็เหลือประมาณ เก้าสิบ หรือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เวลาเล่นเกมเนี่ย ตัวเครื่องก็จะไม่ค่อยร้อนนะครับ แต่ก็จะอุ่นๆนิดหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับว่าแต่ละเกมที่ผมเล่นมาเนี่ย ตอนหนึ่งตาเนี่ยลดไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ การใช้งานทั่วไปนะครับ อยู่ได้วันถึง สอง วันเลยครับ แต่วันที่สองเนี่ยอาจจะเหลือประมาณ ยี่สิบถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ หัวชาร์จที่เขาแถมให้มานะครับ จะเป็นหัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์ครับ ก็ค่อนข้างชาร์จเร็วเลยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะครับว่าชาร์จครึ่งชั่วโมงกับชั่วโมงนึงเนี่ยจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ก็มาพูดถึงในเรื่องสุดท้ายนะครับ ถ้ามาเปรียบเทียบกับ iPad Air ห้า เนี่ยควรจะเลือกอะไรดี ในความคิดเห็นผมนะครับ ถ้าเรามีงบเหลือๆ หรือเราอยากได้ของใหม่เนี่ยก็จัดตัว Air ห้า ไปเลยครับ แต่ถ้าเราเป็นคนที่อยากจะประหยัดงบไว้ หรือไม่ซีเรียสเรื่องการใช้งานตัวไหนก็ได้อะไรเงี้ยครับ ผมรู้สึกว่า Air สี่ เนี่ยก็ไม่เสียหายนะครับ ในเรื่องชิปเซตในเรื่องการทำงานต่างๆเนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคเลยครับ ราคามือสองเขานะครับ ผมเห็นเนี่ยสูงสุดอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ครับ ต่ำสุดอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน แปดพัน อะไรครับ แต่ผมไม่รู้ว่าไอราคา แปดพัน เนี่ยสภาพของ iPad เนี่ยยังโอเคอยู่หรือเปล่าครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว iPad ของผม ก็ถ้าผมพูดอะไรออกไปแล้วรู้สึกไม่สบายใจหรือคนผู้ฟังไม่ชอบนะครับ ก็ผมขอโทษด้วยนะครับ แต่ถ้าอยากจะติชมอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ